หนึ่งนะคะณัฐธิดาเกียรติพัฒนาชัยค่ะ ก็เรียน Food School จบคลาสอาหารไทยระดับ Intermediate มาค่ะ ตอนนี้ปัจจุบันก็โฟกัสที่ร้านอาหารอย่างเดียวค่ะ ร้านอาหารนะคะก็ชื่อร้านอาหารธิดาค่ะ อยู่จังหวัดปทุมค่ะ ที่อำเภอคลองหลวงค่ะ เราเนี่ยณัฐธิดาเป็นพี่สาวคนโตนะคะ ส่วนน้องสาวชื่อนันทิดา ก็คือชื่อคล้ายๆกัน ก็เลยเอาคำว่าธิดามาตั้งเป็นชื่อร้านค่ะ จริงๆ คือตั้งใจที่อยากจะเปิดเป็นร้านอาหารไทยอยู่แล้ว แล้วก็รู้สึกว่าอาหารไทยเนี่ยเข้าถึงง่าย แล้วก็นำมาประยุกต์ดัดแปลงเป็นฟิวชั่นหรือว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้หลากหลาย เหมือนด้วยความชอบสีขาวโทนสีแบบประมาณมินิมอลมันก็เลยออกมาเป็นเหมือนสไตล์คาเฟ่ข้างนอกเนี่ยก็จะมีพื้นที่ให้สำหรับน้องๆ หนูๆนะคะ มาเล่นมีชิงช้ามีของเล่นค่ะนิดหน่อยนะคะ ก็ตอนเย็นก็อยากให้มาร่วมสนุกสนานกันค่ะ ถ้าเมนูที่ร้านก็จะเป็นผัดไทยกับข้าวคลุกกะปิค่ะ ที่เป็น signature ของทางร้าน เพราะว่าอย่างเมนูผัดไทยเนี่ยเป็นเมนูแรกที่เราสอบตอนเรียน Essential แล้วเราก็รู้สึกว่าเราตั้งใจแล้วเราก็ซ้อมทำรู้สึกว่าตอนนั้นจะซ้อมทำแบบประมาณ สอง วัน คือทุกคนในบ้านกินผัดไทยต่ำๆน่าจะคนละ สองถึงสาม จานนะคะ <laughs> ใช่ ก็เลยรู้สึกว่าเราทำเมนูนี้ได้ดี แล้วก็รู้ในทุกขั้นตอน ก็เลยรู้สึกว่าอยากที่จะทำอันนี้ให้กับลูกค้าได้ทาน ก็เลยทำเมนูผัดไทยมาเป็น signature ของทางร้านค่ะ เครื่องดื่มเราก็จะมีเป็นธิดา signature นะคะ ด้วยที่อากาศเมืองไทยค่อนข้างที่จะร้อนนะคะ แล้วก็เราก็เลยรู้สึกว่าอยากที่จะนำเสนอน้ำโซดาธิดา signature นะคะ ก็จะเป็นน้ำสตรอเบอรี่กับส้มยูสุค่ะ ก็จะให้รสชาติของความหวานแล้วก็เปรี้ยวค่ะ แล้วก็ให้ความสดชื่น ก็รู้สึกว่าทำให้มีระบบความคิดแล้วก็การจัดการที่เป็นขั้นเป็นตอนมากขึ้นค่ะ แล้วก็เห็นภาพของโครงสร้างของการทำอาหารมากขึ้นทำให้เรามีทักษะค่ะในการ manage ต่างๆ ได้ดีขึ้นค่ะ ชอบบรรยากาศนะคะของโรงเรียน เพราะว่าบรรยากาศสะอาดสะอ้านแล้วก็ตัวอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยก็คือดีมีคุณภาพ แล้วก็ด้วยตัวของคลาสเรียนนะคะที่คัดผู้เรียนที่มีความสนใจทางด้านอาหารไทย แล้วก็เป็นบุคคลที่มีธุรกิจอยู่แล้วมาจากหลาย ๆ อาชีพ แล้วก็มีความสนใจด้านเดียวกัน มันก็เลยทำให้คลาสอะค่ะในห้องเรียนเนี่ยเกิดความสนุกสนาน แล้วก็เจอพี่ ๆ ที่น่ารักอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเรียนกันก็เป็นกันเอง และอยู่ด้วยกันก็สนิทกันสนุกกัน ทั้งได้เรียนกับเชฟแตงในคลาสแรกแล้วก็คลาสที่สองเรียนกับเชฟเอ็นนะคะก็รู้สึกประทับใจกับเชฟทั้งสองท่านนะคะก็มีความน่ารักและก็ใส่ใจอย่างทุกวันนี้ก็ยังมีการติดต่อกับเชฟอยู่เพราะเวลามีปัญหาหรืออะไรก็ยังสามารถที่จะ คุยแล้วก็สอบถามได้ค่ะก็คือเชฟทั้งสองคนมีความน่ารักแล้วก็เป็นกันเองค่ะพอเราเรียนทำอาหารมาเราก็ concern เรื่องครัวใช่ไหมคะก็ได้คำปรึกษาจากเชฟตลอดเวลาก็จะเอาแบบมาคุยกับเชฟเอ็นตลอดว่าเออแบบนี้แบบนี้เชฟว่ายังไงด้วยว่าพื้นที่เราเนี่ยมันมีจำกัดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกประทับใจในในเชฟที่ให้คำแนะนำแล้วก็ให้คำปรึกษาตลอด จน ขณะที่เราจบมาแล้วเนี่ยเชฟก็ตามมาเยี่ยมก็มาให้คำปรึกษาก็รู้สึกประทับใจตัวเชฟค่ะ ถ้าใครนะคะที่กำลัง ดูคลาสเรียนนะคะก็อยากที่จะแนะนำ The Food School ค่ะเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ตอบโจทย์สำหรับใครที่มองหา คลาสเรียนอาหารไทยเพราะว่าเป็นคลาสที่ครอบคลุมแล้วก็ให้ประโยชน์มากค่ะอยากให้ลองเข้ามา Open House ก่อนก็ได้ค่ะแล้วก็จะรู้สึกว่าประทับใจในทั้งตัวผู้สอนแล้วก็ตัวโรงเรียนค่ะ